สวัสดีครับ FC ลุงป้า ทุกคนทุกท่าน อัปเดตล่าสุดอาการวันนี้ ของผม ก็เหมือนเดิม เหนื่อยง่าย กินอะไรไม่ค่อยได้ ขืนกินนะฮะ กินนม วันนี้เช้ามา ดันกลับหนาว <coughs> แย่เลย ตอนนี้ สักว่าป่วย ก็สักมุ้งเลย นี่ดี นู่น ว่าป่วย อยู่นู่นนะครับเนี่ย นะครับว่าป่วย มุ้งตากไว้บน ที่นอนเลย เดี๋ยวตอนคืนจะได้ไม่ต้องหนี ฝากไว้ด้วยนะครับ FC 3-4 วันนะ ไม่มีคลิปให้ FC เลยครับ เพิ่งเสร็จนะ หอบเหนื่อย ขนาด 10 โมงกว่าก็ยังหนาวอยู่นะ <coughs> แปลกวันนี้ อากาศก็มืดมัวก็มืดมัว <coughs> อาการบางวันก็ดี บางวันก็แย่ วันนี้กินอะไรไม่ได้เลย ก่อน 8 โมง กินข้าวต้ม ได้ไปครึ่งถ้วย ขืนแล้ว ไม่กล้าขืนอีก กลัวอ้วก กินแต่น้ำ <coughs> เหนื่อยมากวันนี้ ทำไงได้ฮะ FC คนเรา อยู่คนเดียวก็เป็นอย่างเงี้ย โอ้ย อันนี้มัน จะมีแดดว่า น้ำก็ ต้องตากแดดไว้อาบอะ อาบน้ำเย็นไม่ได้เลย <coughs> โอ้ย มอไซค์ซิ่ง สุดยอด โอ้ ไม่รู้ลูกเต้าเหล่าใคร ขอให้ผ้าห่มแห้งอะว่าเดี๋ยวคืนนี้มีห่มแย่ ฝากช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ FC โอ้ย คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ พูดมากก็เหนื่อยแล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขครับ คิดถึงทุกคนทุกท่านครับ บ๊ายบาย